นี่ค่ะ หลายคักหลายแน่พี่น้องปีละเทีย เอาบักโม่มาเลี้ยงลิง ยายกินแต่พ่อง พุ่นน่ะ ได้บักโม่แล้วก็ไปนั่งกินอยู่เทิงหลังคาตรงโมงเตงเมงอยู่พุ่นน่ะ ล่างลงมาแต่เทิงภู หลายคักหลายแน่
เอาลงข้างสิไคกว่าเอาให้หนทางด้วย
ถอยรถลงข้างบ่สันนะพ่อ เอาลงทางข้าง เอ้ย เป็นพันเป็นร้อยพี่น้องเอ้ย อยู่วัดถ้ำมะฮ้อ หนองหิน จังหวัดเลย เพียพี่น้อง หลายคักหลายแน่เลี้ยง เอามาเลี้ยงซอยปู่ ยายกินว่าคันปลูกมัน ยายกินก็สิเอามาให้สู่ปีสู่ปี ปีนี้ยายกินก็ได้ผ่านอยู่ ก็เลยเอามาสู่ลิงกินพุ่น สิอิ่มแน่แล้วก็เอาลงกองไว้บัดนี้ ระวังเด้อ รถสิถอย ไม่ใช่นางปานให้กิน คนก็อยากนำลิงวะนี่ <laughs> คนสิกินนำลิงเด้วะนี่ หลายคักหลายแน่ หินหลายกว่าปีกายผ่านมาเนาะ หลายกว่าเก่าขึ้น อิ่มแน่แล้วเอาลงกองไว้บัดนี้ ยามมันอยากมันก็สิมา หาอุ้มเอาไปแหนเอาเตี้ย <laughs> พ่อ พ่อ อย่าเปิดประตู ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามคลิปอิสานบ้านยายจีน ขอบคุณหลายๆ ค่ะ พุ่นน่ะ หลายคักหลายแน่ลิง